นางอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและนายสุนัยผาสุข
เตือนด้วยความปรารถนาดีและด้วยสุจริตใจจริงๆซึ่ง
นักวิจัยอาวุโสจากองค์กร
ดิฉันเรียนตรงๆนะคะวันนี้ที่ไม่มี ใคร
Human Rights Watch ยื่นคำร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเพื่อที่จะขอคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและครอบครัวตามหลักกฎหมายหลังจากถูกโจมตีและคุกคามทางออนไลน์อย่างรุนแรงนางอังคณาบอกว่าอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีลักษณะการข่มขู่เอาชีวิตตัวเองและครอบครัวครับและนายสุนัยด้วยก็เลย เหตุการณ์นี้เนี่ยสืบเนื่องหลังจากที่ไปออกรายการหลายรายการครับจากนั้นแฟนคลับของกันจอมพลังก็แสดงความคิดเห็นโจมตีซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าการแสดงความคิดเห็นตั้งคำถามกับรัฐบาลเรื่องที่ให้เอกชนเข้าไปในพื้นที่กฎอัยการศึกได้อย่างไรจะทำให้ถูกคุกคามแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาตินะครับและยังมีบางคนที่โทรศัพท์มาข่มขู่ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายกล่าวหาว่าเข้าข้างกัมพูชาซึ่งเกินกว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นครับ
สิ่งที่ดิฉันหรือคุณสุนัยเนี่ยได้โพสต์ไปเนี่ยเราแค่ตั้งคำถามต่อรัฐบาลค่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับ คุณกันจอมพลังนะคะแค่ถามรัฐบาลแต่รัฐบาลก็ไม่ตอบนะคะกระทรวงการต่างประเทศไม่ตอบแต่กลายเป็นว่าคุณกันออกมาว่าดิฉันเองไปต่อว่าคุณกันอะไรประมาณแบบนี้ค่ะแล้วก็กลายเป็นดิฉันก็โดน FC ต่างๆมารุมถล่มอะไรแบบนี้ค่ะ
เสริมคุณอังคณานะครับว่าการทำงานของนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่บนอารมณ์ความรู้สึก แต่มีการรวบรวมหลักฐานรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยว่าเราพูดจาไปเรื่อยเนี่ยเป็นการบิดเบือนอย่างร้ายแรงมากนะครับ ผู้ที่กล่าวหาต่างหากควรจะทบทวนตัวเองว่ากล่าวหาโดยมีข้อเท็จจริงอะไรมาสนับสนุน
ทางด้านผบ.ตร.ก็ระบุนะครับว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบไปดูแลความปลอดภัยที่บ้านพักตลอด 24 ชั่วโมงครับตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งนางอังคณาก็ยืนยันล่ะครับว่าแม้จะถูกคุกคามในเชิงความคิดแต่จะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อในฐานะนักสิทธิมนุษยชนต่อไปครับแต่ส่วนตัวก็ยอมรับว่าอำนาจรัฐล้มเหลวจนไม่สามารถปกป้องนักสิทธิมนุษยชนได้ดังนั้นทางการไทยควรจะให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะเรื่องดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับพร้อมกับย้ำด้วยว่าการเข้าร้องเรียนผบ.ตร.วันนี้ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความโรงพักในพื้นที่ครับเพราะเรื่องนี้เป็นอำนาจของตำรวจที่จะต้องสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นความผิดทางอาญาตามกฎหมายตำรวจจะต้องดำเนินการเองครับ